มันนิ่มมากละลายในปาก มันแบบ มีกลิ่นหวานๆนะครับกลิ่นสด
เออ
เหมือนกับเขายังไม่ตายอ่ะ
โอ้โห
เออ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOS MUSU นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ ปี หกสาม นะครับผม ก็เวลาประมาณ แปดโมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนสุขุมวิทนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ MOS MUSU ก็จะเดินทาง กลับบ้านนะครับ ที่ต่างจังหวัดนะครับ ที่จังหวัดมหาสารคาม เพื่อไปฉลองปีใหม่กับแม่นะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับผม ก็เติมไปเต็มถังนะครับ สองร้อย บาทนะครับ มันจะมีที่เติมลมเดี๋ยวเราเช็คลมยาง ก็สำหรับลมที่เติมนะครับ ล้อหน้า สามสิบแปด นะครับ ยางหลัง สี่สิบสอง นะครับ โซ่ MOS MUSU ก็ขัดแล้วก็ฉีดสเปรย์นะครับผม เติมน้ำมัน
Okay.
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เช็คลมยางเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ส่วนตัวรถนะครับ เราก็ต้อง เช็คระดับน้ำมันเครื่อง น้ำหล่อเย็นนะครับ โซ่สเตอร์นะครับ ให้พร้อมสำหรับการออกทริปนะครับผม ผมว่าถนนมันน่าจะโล่งนะครับผม เพราะว่าคนน่าจะกลับต่างจังหวัดกันนะครับ วันปีใหม่วันนี้นะครับผม คือรู้สึกแบบเหมือนไม่มีรถเลยนะครับผม โล่งๆยังไงไม่รู้ ไปเลยครับ ดีแล้วครับผม แล้วก็บรรยากาศตอนนี้ก็คือช่วงปีใหม่มันอากาศหนาวๆนะครับ เย็นๆ ก็สำหรับระยะทางนะครับ จากกรุงเทพไปที่ มหาสารคามนะครับ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลนะครับผม ก็ใช้ระยะเวลาก็แต่ก่อน MOS MUSU กลับบ้านก็ใช้ประมาณ หก ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าช่วงเทศกาลแบบนี้ปีใหม่แบบนี้จะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับผมกำลังมุ่งหน้าออกไปทางปทุมนะครับ ปทุมธานีแล้วก็อยุธยาแล้วก็ ตรงไปเรื่อยๆก็ไปถึงสระบุรีนะครับผม ก็เดี๋ยวสักร้อยกิโล MOS MUSU ก็คงจะจอดพักนะครับผม
Okay.
ตอนนี้ก็ ไปเรื่อยๆครับ ตามสไตล์ MOS MUSU ครับ เดินทางปลอดภัยครับผม ตอนนี้ก็อยู่ถนนหมายเลขหนึ่งนะครับผมก็กำลังมุ่งหน้าไปจังหวัดสระบุรีนะครับผม การจราจรก็ไหลเรื่อยๆนะครับผมก็เจอ มอไซค์สายสองล้อนะครับมีเต็นท์มีอะไรครับออกทริปกันนะครับผม ก็ เป็นความรู้สึกแบบเหมือนเจอพวกตัวเองครับท่านผู้ชม เราก็ไหลไปเรื่อยเหมือนกันครับ ไม่รีบครับสำหรับ อี พี นี้มีเวลาทั้งวันนะครับผมไปหาแม่ ยังไงก็ถึงครับถึงช้าถึงเร็วยังไงก็ต้องถึงครับผม ครับตอนนี้ก็วิ่งมาได้หนึ่งร้อยกิโลแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวมุ่งหน้าไปที่ นครราชสีมากันต่อนะครับผมก็ถึงตัวจังหวัดสระบุรีนะครับข้างหน้า พอถึงตรงนี้ก็ขึ้นสะพานเลี้ยวขวานะครับผม มุ่งหน้าไปโคราชนะครับ สระบุรีเลี้ยวขวาครับผม เดี๋ยวเราแวะปั๊มกันสักครู่นะครับผมก็ เข้าห้องน้ำก่อนนะครับน้ำมันก็เหลืออยู่สี่ขีดนะครับไปได้อีกประมาณสองร้อยกว่าโลนะครับผม เดี๋ยวพักรถแป๊บนึงด้วยครับ ไปครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงแล้วนะครับเมื่อกี้ก็จอดพัก ครึ่งชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยครับผม เหลือระยะทางไปถึงบ้านก็สามร้อยสี่สิบกิโลนะครับ ก็ช่วงเทศกาลนะครับ ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับผม ผู้ร่วมใช้ถนนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม ส่วนสำหรับผมก็ ไม่ไม่ต้องรีบนะครับขับไปเรื่อยๆตอนนี้คืออากาศดีนะครับแต่ว่าลมแรงมากนะครับผม เวลาขับแล้วรู้สึกว่ารถนะครับโดนลมกระแทกตลอดนะครับผมแล้วก็ มีอาการเหมือนจะสะบัด ถ้าลมก้อนใหญ่ๆนะครับผม ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมถึงแล้วครับ นครราชสีมานะครับโคราชนั่นเอง
Wow.
โคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกัน What? What the fuck? บรรยากาศดีมากชิลมากชอบมากครับตอนนี้เออแบบขับรถแล้วแบบ สุดยอดถึงรถจะติดแต่ว่าไม่ร้อน มีลมเย็นๆปะทะตัวตลอดก็ขับได้ทั้งวันนะครับแบบนี้ ตอนนี้นะครับ ก็อยู่ตรงถนนหมายเลขสองนะครับผม รถก็ค่อนข้างที่จะติดนะครับผม มีอุบัติเหตุนะครับลงข้างทางด้วยครับเราก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับผมไม่ประมาท ในการใช้ถนนร่วมกันนะครับวิวภูเขาครับผมโอ้โหอย่างสวยครับผม สุดยอดเลยครับ ประเทศไทย
Wow.
ตอนนี้ก็มาถึงตรง บริเวณแถวลำตะคองแล้วนะครับ ถนนดีมากนะครับตรงนี้ ที่ลำตะคองโคราชนะครับผม ปากช่อง ดูครับผมลำตะคองครับ อย่างเฟี้ยวอ่ะดูดิ คือแบบ บรรยากาศมันได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดู โอ้โหแม่ง แม่งจ้าบมากครับดูครับ มีน้ำมีมีภูเขานะครับผมลำตะคองครับ ใจนี่แบบดูถนนครับผม วิ่งนิ่มมากครับตอนนี้ โอ้โห ถนนมิตรภาพนะครับผมสุดยอดจริงครับที่นี่ เหมือนถึงบ้านแล้วครับถ้าถึงตรงนี้ก็คือ เหมือน MOS MUSU ได้ไปถึงบ้านเกิดของตัวเองแล้วนะครับผม สวยจริงครับถนนเส้นนี้ ลองมากันได้นะครับผมถ้าใครแวะมาเที่ยวโคราชก็มันต้องผ่านทางนี้อยู่แล้วคือมันเป็นถนนที่สร้างขึ้นมาแบบ ได้งดงามแล้วก็มีความลงตัวระหว่าง ถนนด้านล่างและก็ถนนด้านบนนะครับผมสวยงามครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาได้สองร้อยยี่สิบกิโลนะครับเดี๋ยวหา ที่พักอีกอีกปั๊มหนึ่งก่อนครับผมโอเคครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็วิ่งมาถึงเส้นรอบเมืองตัวโคราชแล้วนะครับผมก็ดูครับ ตัวเกจน้ำมัน MOS MUSU กระพริบแล้วนะครับผมเดี๋ยวเติมน้ำมันกันก่อนครับผมไปครับตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเที่ยงนะครับผม ก็จอดพักไปครึ่งชั่วโมงนะครับที่โคราชแล้วก็เติมน้ำมันไป สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ รวมกับที่เราเติมมาแล้วที่กรุงเทพสองร้อยนะครับเป็นสี่ร้อยเก้าสิบนะครับผม ก็เหลือระยะทางอีกสองร้อยกว่ากิโลนะครับก็ถึงแล้วครับ ครับตอนนี้ก็วิ่งมาถึงตรงทางแยกแล้วนะครับผมถ้าตรงไปก็เป็นบ้านไผ่นะครับ เลี้ยวขวานะครับไปอำเภอบรบือนะครับผมอีกสี่สิบหกกิโลนะครับผม ใกล้ถึงบ้าน MOS MUSU แล้วครับผม แม่ก็รอเจออยู่ครับ เรื่อยๆนะครับผมช้าก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับช่วงเทศกาลเพราะว่ารถมันเยอะนะเราต้องขับรถแบบ ไม่ประมาทนะครับผมเอาปลอดภัยนะครับตอนนี้ MOS MUSU ก็มาถึงเขต จังหวัดมหาสารคามแล้วนะครับผมโอ้โห love love ถึงบ้านเกิดแล้ว MOS MUSU เยี่ยมมากครับผม มาถึงหนองบ่อแล้วนะครับผมที่อำเภอบรบือจะมีหนองแบบนี้นะครับ บรรยากาศดีนะครับ สามารถหาปลาแล้วก็ตกปลาได้ใกล้ถึงบ้านแล้วครับอีกอึดใจเดียวครับผม ยูฮูถึงแล้วครับท่านผู้ชมโน่นเห็นพระใหญ่ไหมครับ MOS MUSU ครับ มาถึงบ้านแล้วครับระยะทางก็สี่ร้อยสี่สิบกิโลนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับ แล้วก็ เติมน้ำมันไปนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ วิวอย่างสวยอ่ะท่านผู้ชมดูครับ น้ำ เยอะ เฮ้อสดชื่นครับมาเห็นบ้านแบบนี้แล้ว เอาแม่อยู่นี่ครับ สวัสดีครับ แม่ก็จะทำ เมนูเป็ดนะครับ ก็เดี๋ยวกางเต็นท์ตรงนี้นะครับผม ข้างเล้าเป็ดนะครับแล้วก็เฝ้าเป็ดให้แม่ด้วย เดี๋ยววันนี้นะครับวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับแม่ MOS MUSU นะครับจะทำเป็ดอบฟางนะครับผมปกติจะมีไก่อบฟางนะครับเดี๋ยวมาดูเป็ดอบฟางนะครับว่าเป็นแบบไหนครับผมเป็ดนะครับนี่ครับเป็ดนะครับตัวเป็นๆเลยนะครับผมนี่หัวครับผม ใส่ปี๊บลงไปครับผม ปั๊บ นี่ เอาฟางใส่นะครับผม
ค่อยๆอบค่อยๆอบ
บรรยากาศงี้ครับ มันปีใหม่ <laughs> เป็ดอบฟางครับแม่บอกทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมเป็ดตัวเดียวครับปล่อยมันเถอะ
ร้อยหกสิบบาทไม่เป็นไร
ร้อยหกสิบบาทนะครับผม <laughs> ดูครับ
ไม่ใช่เป็ดตัวเอง
เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูนะครับผม
ซิมซิมซิมดู
ว่ามันสุกหรือเปล่านะครับ ลองดูแม่เอาลองดู อือหื
ว้าว
อ
โอ้ย
ดูครับผมดูครับ
แมวข้างล่างบ่สุก
ได้กินไหมดูดิ
เออได้กินอยู่ดอก
อือ
กินได้แต่ข้างล่างมัน
เป็ดเป็ดอบฟางนะครับผมข้างล่างไม่สุก
ไม่เป็นไรกินข้างบนก็ได้
โอเค นี่คือเป็ดนะครับผมฝีมือแม่นะครับ กลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวไปหั่นแล้วก็มานั่งทานกันครับ นี่นะครับตอนนี้นะครับ จากเป็ดอบฟางนะครับผมแม่ก็ทำการแก้ไขนะครับ
อืม
ด้วยการย่างนะครับผมเดี๋ยวมีเพื่อน MOS MUSU นะครับ
แต่บอกเลยว่าเป็ดมันมากนะฮะท่านผู้ชมดูดิดูดิดูมันมันดิโอ้โห
นะฮะ นะอือหืออื้อหือ
เนี่ย เนื้อนิ่มๆ
จัดไปครับผม
ไม่อยากจะคุยไม่อยากจะพูดเลยเนื้อเป็ด
อื้อหือควันออกควันออก
คนอือหือ เดี๋ยวอันนี้
เฮ้ยกลิ่นหอมว่ะ
หอมไหม
หอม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 
สุดยอดนะฮะ อันนี้ จะหั่นให้ MOS MUSU เป็นชิมเป็นคนแรกเลย
อือหือ
อ่ะลองลองชิมดู
อือหือเอาละครับท่านผู้ชม
แจ่วไหมไม่จำแจ่ว
เอาละครับแจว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 นะ
<laughs>
จ้ำแจวนะครับ
เออ เนื้อนิ่มๆวะ
อือหือ
แซ่บบ่
อืม
เออเป็นไง
มีกลิ่นมีกลิ่นของของของฟางของฟาง
เออเขาเรียกว่ากลิ่นไอดินกลิ่นธรรมชาติกลิ่นแบบ
กินแบบ
แบบแบบพื้นบ้านนะครับ
แล้วก็มาย่างอีกรอบนึงครับอันนี้สุกอร่อยด้วยอืมเข้าท่าครับผม เอาเพื่อนท็อปเราดิเพื่อนท็อปเอา
อืม คำโอโอฮะ
โอ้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 
คำโอโอ
นี่ครับน้ำจิน้ำอะไรนะ
น้ำจิ้ม
ภาษาอีสานนี่
แจ่ว
เจ้าห่อนเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับ
อันนี้นะเรียกแจ่วคำโอโอฮะ
อือหื
อือ
อ อือหือ
อืม อย่างกับกวางเรนเดียร์เลยพี่น้อง
โอ้โหสุดยอดเป็นไงบอกความรู้สึกบอกความรู้สึก
มันนิ่มมากละลายในปาก มันแบบ
ขนาด
มีกลิ่นหวานๆนะครับกลิ่นสด
เออ
เหมือนกับเขายังไม่ตายอ่ะ
โอ้โห
เออแบบเนื้อเขาแบบยังยังแบบนิ่มๆอ่ะ หอมอะครับหอมอ่ะ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่สิทำให้กินอีก
นี่นะครับผม ฝีมือแม่ MOS MUSU นะครับเป็ดอบฟางนะครับ สรุปก็คือยังไม่สุกนะครับก็ต้องย่างอีกรอบนึง
Okay.
เดี๋ยวค่ำคืนนี้นะครับก็
หนาว
หนาว หนาวปะ
ค่ำคืนนี้หนาวกันต่อ
มันหนาวมากนะท่านผู้ชมที่บ้าน MOS MUSU นะครับมัน
ก็อยากให้ ช่อง MOS MUSU นะฮะคนเข้ามาดูเยอะๆนะฮะ
อืม
ช่วย ส่งเสริมการท่องเที่ยวของเราด้วยนะครับเพราะว่า MOS MUSU เขาชอบไปนอนสายแคมปิ้งนะฮะ ถ้าใครเจอ MOS MUSU ก็ทักทายเขาได้ครับเขาเป็นคน friendly ครับ ไม่คนไม่หยิ่งนะฮะก็ โอเคครับเพื่อนผมฝากดูแลด้วยครับช่องนี้กระจายแน่ครับขอให้คนเข้ามาดูเยอะๆนะฮะ อวยพรวันเกิด <laughs> ไม่ใช่อวยพรปีใหม่ในค่ำคืนนี้ขอให้ช่อง MOS MUSU นะฮะ ประสบแต่ความสุขความสำเร็จขอให้คนดูคนเข้ามากดยอดไลค์เยอะๆจะได้มีคลิปดีๆให้ผู้ท่านผู้ชมได้ติดตามผลงานของ
สาธุ สาธุ
MOS MUSU เพิ่มอีกนะครับ
ครับ
สำหรับของผม ก็ ไม่มีอะไรมาก ก็รักเพื่อนเหมือนเดิมครับ
ครับ
Okay.
เดี๋ยว
จุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยว MOS MUSU นะครับ จะขึ้น Facebook เพื่อน MOS MUSU ให้นะครับผมสำหรับ
ขอบคุณครับ
สำหรับใครนะครับ ต้องการใช้บริการรถตู้นะครับนำเที่ยวนะครับ ทั่วประเทศไทยนะครับ เดี๋ยว MOS MUSU จะขึ้น Facebook ด้านบนฝั่งซ้ายมือให้นะครับ
นี่
ใครสนใจก็
ข้างตรงนี้เลยนะเออขึ้นตรงนี้เลย
ฮะ ขึ้นตรงนี้เลยเลยนะครับ
เออขึ้นตรงนี้เลยนะ
ใครสนใจก็ทักเฟซไปหาได้นะครับโอเคครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ก็
โอเคครับ ครับผม
สวัสดีปีใหม่นะครับ ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่นะครับ หนาวนะครับ อากาศช่วงปีใหม่ตอนนี้หนาวนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ท่านผู้ชมก็มีแม่ซื้อข้าวจี่มาให้นะครับ
ข้าวจี่บ้านโน
ข้าว
บอระบือ
ข้าวจี่บอระบือนะครับ ผมห้าบาทนะครับ ก็ชิมไปแล้วชิ้นหนึ่งอร่อยมากครับ แล้วก็มีกาแฟนะครับ แม่ทำให้
ตำด้วย เป็ดตัวเดิม
เป็ดเมื่อวานกินไม่หมดนะครับ ก็เที่ยงคืนเสร็จปุ๊บก็หลับก่อนนะครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ MOS MUSU ก็ขออวยพรนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่รับชมช่อง MOS MUSU นะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ ร่ำร่ำรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ คิดสิ่งไหนให้สมปรารถนานะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวให้แม่นะครับ อวยพรให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับผม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ
อ่าเถอะ
รักมอสนานๆ
ครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ MOS MUSU ก็ขอปิดคลิปนะครับ มา ปีใหม่นะครับ มาหาแม่ที่ต่างจังหวัดนะครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับ อี พี ต่อไปว่า MOS MUSU จะเดินทางไปที่ไหนครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MOS MUSU ด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ หนูชื่อหมีดำค่ะ
มีดาม
เก็บมาจากข้างถนน